ยะโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิจปานังชีวิตาโวโรเพตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติกาภัสสะโพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสมาตุเปขโพชังคาสเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภหุลิกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกาสมิงสมัยเยนะโทโมคัลลานันจะกาสปังคิลาเนทุขิเตติสวาโพชังเคสัตเทสยิเตจะตังอภินันติตวารโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนะภิปิริโตจุนทาเทเรนะตัญเยวปนาเปตวานาสาธรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาโวทาสิธานโสเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาเตนานัมปิมเหสินังมาคาอัตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทา